อ่า ไดเรกมาเพียบเลยฮะ เรียกได้ว่า ไอ จี แทบแตกกันเลยครับสำหรับนักร้องสาวอิ้งค์ วรันธร หลังจากที่เจ้าตัวได้บอกสเปคของตนเองว่าชอบหนุ่มเข้มๆ ไม่ชอบหนุ่มขาวตี๋ทำให้คนไดเรก ไอ จี มาเพียบเลยครับ ก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยตกใจและบอกว่ารู้สึกขำๆ เพราะมีคนเอาไปทำมีมใน Facebook ด้วย ส่วนตัวมองว่าหนุ่มขาวตี๋ก็น่ารักดี จริงๆแล้วไม่มีสเปคตายตัว ถ้าคุยกันแล้วถูกคอ ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันก็โอเค
กลัวน้องพูดคำไหนที่แบบ ตอนแรกอิงแบบไม่เห็นว่าเป็นแบบคอนเทนต์ที่แบบเล่นกันเป็นมีมในในใน Facebook อะไรเงี้ยไม่เห็นตอนแรก แล้วก็เหมือนเริ่มมีแฟนคลับทักมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบมีแท็กแบบว่าเป็นโค้ดข้อความอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหคนแบบ direct มาแบบผมเข้มนะคะผมไม่ขาวตี๋นะคะอะไรเงี้ยเยอะมากเราก็แบบตกใจแล้วก็บอกว่าเอ้ยตอนนี้ไม่ได้รับสมัครแฟนนะคะอะไรเงี้ยคือแบบขำมากแต่ก็เหมือนเป็นการแซวๆกันมากกว่าสเปคจริงๆเอาพูดตรงๆเลยไม่ได้แบบเป็นคนมีสเปคว่าแบบจะต้องเป็นแบบคนแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะคือถ้าคุยกันแล้วแบบคลิกถูกคออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนการดำเนินชีวิตไลฟ์สไตล์มันคล้ายๆกันอะไรเงี้ยเราก็โอเคค่ะขาวตี๋ก็จริงๆก็น่ารักดีนะคะ <laughs> ไม่ต้องเครียดกันค่ะเวลาแบบเข้าไปดูในคอมเมนต์ก็คือเหมือนมีถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองแปะมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบขำๆกันมากๆแต่คือเชื่อว่าทุกคนแบบสนุกกันแหละไม่ได้อะไรก็ก็ดีใจที่ทุกคนสนุกสนานค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ